อ้าวทำไมนานจัง ปิดเซิร์ฟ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 ครับ do it boy boy do it do it pussy ปิดเซิร์ฟครับ Fate GO ครับได้โปรดครับผม please อะไรไม่ในทีวีอะไรสักอย่างครับผมนะอะไรไม่ในฮิกุโรชิอะทำไมขึ้นโลโก้แบบนี้ครับผม what what โว้เอจิโนบุครับผมนะ ทำไมกูถึงมีนม <laughs> นมกูสวยกว่าโนบุแต่ว่านะฉันน่ะโมเอะกว่าโนบุจอมาน เธอน่ะสู้ฉันไม่ได้หรอกนะ จงจำไว้ โอคิตะโซจิเป็นคนที่น่ารักที่สุดไม่กูน่ารักกว่ารู้ว่ากูหลอกเหรอวะกูไม่รู้โอคิตะโซจิดำ จงมาเป็นภรรยาฉันซะและฉันจะทำให้เธอมีความสุข เราจะมาปกครองแผ่นดินไปด้วยกันโอคิตะโซจิไม่กูไม่ได้เกมกับไอ้ร่างไซเบอร์ร่างนี้กูจริงจังกูจริงจังมากใช่ไหมมาสเตอร์ฉะนั้นแล้วโนบุไปหาคนใหม่เถอะ ปิ้งไปแล้วบ๊ายบายอ้าโคโนชิคาระเฮนชิน พัว เฮียอะไรเนี่ย <laughs> มึงระเบิดทำไมมึงเป็นไรเดอร์เหรอคือแบบไม่อยากจะเป็นแฟนฉันถึงขนาดขั้นที่ว่าแกยอมระเบิดตัวตายนั่นกันเหรอ หึใหญ่ผู้หญิงโง่ ไม่เป็นไรดิฉันไปโม้ยร่างเซเบอร์ก็ได้ bye bye ไปแล้วเหมือนกันเออ master จงจำไว้ ความยูรีน่ะไม่ว่าจะอยู่ในร่างไหนอ่ะ ฉันก็สามารถยูรีได้แล้วก็ได้โปรดอย่าจีบน้องชายกูล่ะ bye bye วิ่ง จบแล้วครับผมเฮ้ยกูไม่หายไปควาย <laughs> มึงหายไปคนเดียวสิควายโนบุฮ่าคิดว่ากูหายไปเหรอ Get prank bro Get prank และนั่นก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในตอนล่าสุดของขบวนการมาสไรเดอร์โนบุนากะ GUDAGUDA ทุกคนคะ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าได้ไว้ใจโอกิตะดำแล้วก็ขอขอบคุณเครดิตจากตัวของคนโนสปอนเซอร์เชียร์เดโอเคดิชิมัส <laughs> โนบุจำไว้ ไม่ว่าเธอจะเคแค่ไหนฉันก็รักเธอนะ ฮึมรักฉันกันเหรอโอกิตะ พูดอย่างเงี้ย พิสูจน์ได้ไหมล่ะว่าเธอรักฉันจริงๆอ่ะ ถ้าพิสูจน์ไม่ได้แล้วแล้วก็ ฉันน่ะจะไม่ยอมรับความรู้สึกของเธอหรอกนะเออสองคน พลังความไวนั่นมันคืออะไรกันอ้าร้อนแรงเหลือเกิน master คะ master ไม่จ่ายค่าเคเบิลทีวีแล้วใช่ไหมอ่ะ ละครทีวีนี่ห่วยมากเลยอ่ะอยากดู Netflix สวัสดีกูมาแล้วฮัลโหลฮึม ถ้าเกิดว่าได้แล้วสปอนเซอร์อย่างปากิวเลยนะละครเนี้ยรับรองฮอลลีวูดก็ต้องกราบฮึมน่ายิงจังเลยคนเนี้ย ขอยิงได้ไหมปากิว <laughs> จะยิงกูเหรอไม่ยิงหรอกนะตันโกงเพราะว่าฉันจะยิงแกก่อนเนี่ยล่ะบากะเฮ้สวัสดีทุกคนพร้อมเติมมันว่าเรามาดูกันแล้ว <laughs> กูทำกระเป๋าตังค์หาย เย็นลูก กูก็กระเป๋าตังหายยืมเงินหน่อย master กูให้ยืมก็ได้ใครอยากจะยืมเงินฉันบ้างเอาไปเลยเออฮิจิกะตะ ฉันก็ไม่มีเงินอ่ะฉันขอยืมเงินหน่อยได้ไหมถ้างั้น ฉันสัญญานะว่าเงินเนี้ยฉันจะเอาไปลงทุนกับการเล่นหุ้นและฉันจะเอาไปบริจาคซื้อปาท่องโก๋การบินไทยโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ พวกแกมันไร้สาระจริงจังกันหน่อยได้ไหมเนี่ยหนึ่งเรื่องเครียดนะจะบอกให้ โอเลียวอยากกินกบอืมผมก็อยากกินกบนะครับมีใครสนใจอยากกินกบกับผมบ้างไหมย่าหินวิญญาณนะครับผมนะตึงหนึ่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 งดึงหนึ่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 งตูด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 ู ปู่โบ๊ทพร้อมหรือยัง เราจะมาถ่ายทีวีกันนะวันนี้นะ รายการใหม่ของเราจะชื่อว่าอะไรงั้นเหรอ มาเออโนบุคะอย่าอย่าวีฟได้ไหมคะ ใช่แล้วโนบุอย่าวีฟถ้าเกิดว่าเธออยากจะวีฟแล้วเราก็เธอน่ะต้องไปวีฟที่อื่นนะรู้ไหมพี่วันนี้ผมมาแล้วเฮียอีเวนต์มาตั้งแบบสองสามปีแล้วกูไม่มาที่ครัวแล้วพี่วันนี้ครับพี่มึงใครเนี่ยมึงมาทำไมฉันไม่เคยมีน้องชายอย่างแกน้องชายอย่างแกน่ะมันหน้าหวานกันไป ทำได้ยังไงมึงสวยกว่ากูกูรับไม่ได้สวัสดีจากดาวินชีเองอ้าวเฮ้ยมีอะไรกันหรอทุกคนเกิดอะไรขึ้นอ่ะกูอยากรู้กูอยากเสือกบ้างเล่ากูฟังหน่อย อย่าบอกนะว่ามีดราม่ากันเหรอ <laughs> มาเรามาเสพดราม่ากันเอ้ย เอ้ยคุณย่ายูโรป้ายังไงอะพากูไปเติมหน่อย นี่รู้ไหมครับว่าผมมีลุงด้วยอะเอาไปเลย My Little Pony อ่าสวาง นี่มันเฮียอะไรเนี่ย แปงสองพันยี่สิบปีนี้มีโคโรนาไวรัส โคโรนาไวรัสนั่นเหรอ มันคืออะไรอะ พวกเจ้าออกไปข้างนอกต้องใส่หน้ากากด้วยโคโรนาไวรัสไม่มีจริงหรอกค่ะไม่ต้องใส่หน้ากากกันค่ะ โคโรนาไวรัสเป็นเรื่องหลอกลวงที่ทีวีเขาสร้างขึ้นมาโคโรนาไวรัสเกิดจาก ห้าจี เปงปะจวิงวิงวิง เจ้าน่ะคือผู้ที่ได้ถูกเลือก เจ้ารู้ไหมว่าเจ้าชื่ออะไร จงบอกชื่อของเจ้ามา แม็กมาร์ครับผม แม็กมาร์ ข้าได้ยินว่าเจ้านั้นมีบาปที่หนามาก เจ้าชอบตัวละครผู้ชาย เจ้าต้องลงนรก แกต้องชอบผู้หญิง แกต้องชอบผู้หญิงต่อจากนี้ไปเจ้าจะเปิดตัวละครหญิงไม่ได้ อุ้ยเศร้าจังเลยโอ้ยอย่าไม่เตะ ยินดีด้วยคุณถูกรางวัลที่หนึ่ง What the fuck ยินดีด้วยต่อจากนี้ไปพลังเกย์ของเจ้าจะหายไปแล้วแกจะไม่ชอบแอลโทโฟอีกคำถาม ใครสวยที่สุดในปัตตภี ระหว่างตัวของแอสโทโฟกับเดออง เดอองครับ ตอบได้ดีมากแม็กมอส เดอองน่ารักที่สุด คำถามแอตโตโฟแรดไหม แรดครับ ทำได้ดีมากคำถามต่อไป ระหว่างเจ้ากับตัวของปู่โบ๊ทใครหล่อกว่ากัน ปู่โบ๊ทครับ ตอบได้ดีอีกเช่นเดียวกันเออ นี่มัน นี่มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ อย่าบอกนะว่าเขาได้มาเกิดต่างโลกแล้วอ่ะ โอ้ระวังฟืนระวังไฟ พายุมาแล้ว อ๋อวันนี้อากาศร้อนนะอืมฉันน่ะชื่อว่าคายเองนะเธอชื่อว่าอะไรล่ะ หวัดดีกูคือเต่านี่รู้ไหมว่าฉันน่ะเบื่อแล้วอ่ะพาฉันไปเซเว่นอีเลฟเว่นหน่อยเด มีเงินมะขอเงินหน่อยกูคือเต่า กูกูเป็นเต่าไงมึงจะถามอะไรกูเนี่ย เออ ปิงเออได้เวลากินข้าวแล้ว รวมพลอีกสิบนาที <laughs> กูคือเต่า กูคือเต่าไงทำไมมึงเห็นว่ากูเป็นอะไรอ่ะ นี่ ฉันน่ะคิดมาตลอดเวลาเลยนะว่าแบบว่าช่วงเวลานี้คือแบบว่าอากาศมันก็หนาวเนาะฉันไม่รู้เหมือนกันว่าหนาวเพราะอะไรหนาวเพราะว่าฉันไม่มีเสื้อใส่หรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะกูคือเต่ามึงเห็นว่ากูเป็นอะไรอ่ะกูก็เต่าไง ทำไมก็เต่าเออเนี่ยเห็นมาไฟไหม้อ่ะเพราะว่าคนไม่ไม่รักษาสภาพแวดล้อมไงก็เลยมีปัญหาแบบเนี้ย ทำไมกันนะทำไม สืบนะครับเสถียรต้องตายฟรี อ้าล้อเล่น <laughs> โอเค